สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะ จะพาทุกคนนะคะมาเก็บเชอร์รี่กันนะคะ มาดูนะคะเชอร์รี่ แดงแดงๆทั้งนั้นเลยนะคะ โอเค เดี๋ยวไปเก็บเชอร์รี่กันนะคะ
Big here.
ทุกคนวันนี้นะคะสวนเชอรี่ในฮังการีนะคะ ก็เปิดให้บริการวันแรกค่ะ สามารถเข้าไปเก็บได้สดๆจากต้นเลยค่ะ เขาก็จะคิดที่กิโลกรัมละ หกสิบ บาทค่ะ เชอรี่สามารถเลือกได้ตามชอบใจ มันจะมีความหวานเปรี้ยวเล็กน้อย แล้วก็ฉ่ำสดยังบอกไม่ถูกฟินมากเลยค่ะทุกคน ในสวนแห่งนี้นะคะก็จะมีเชอรี่สองสายพันธุ์นะคะ
And or maybe
ไปกับผู้เชี่ยวชาญสามารถบอกได้เองเลยว่าต้นนี้เปรี้ยวแล้วก็ต้นนี้หวานนะคะ เราก็สามารถเลือกได้ตามความชอบใจเลยค่ะ
เราต้องเลือกเชอร์รี่ลูกใหญ่ ๆ แดง ๆ นะคะ
น่าขาย เรื่อง
เก็บเสร็จเรียบร้อยตามความพอใจปะชั่งกิโลกัน ทั้งหมดนี้ หก กิโลกรัมด้วยกัน ชั่งเสร็จจ่ายเงินเสร็จ รีบกลับบ้านด่วนเลย อดใจไม่ไหวแล้วค่ะ เดี๋ยวรีบกลับไปกินเชอรี่ก่อนนะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ